สวัสดีครับทุกท่านครับ แล้วตอนนี้ทุกท่านก็ยังอยู่ในรายการ Shin Live Sniper นะฮะ เฮ้ อืม ช่วงเวลาตอนนี้ก็ประมาณ อืม สามโมงพอดีเป๊ะ ครับผม แล้วผมจะเสียงดังได้ไม่มากเท่าไหร่นะฮะ แน่นอนอยู่ <coughs> เอาแล้วครับ เราจะมาต่อกันที่ อืม part สามเลย อ่ะ continue ที่ ที่ หอทางเหนือ เย่ ไปเลย part สามแล้ว part สามแล้วจะมีอะไร ไปดูเลย ไปเลย ฉันจะเดินเดินไป <laughs> ฮึ่โอ้สวัสดีไฮทอง สวัสดีไฮทอง อ่า นี่มีตัว save ด้วย เอ้ย ลืมลืมไปต้องกดตัว Z นี่หว่า เอาใส่อะไรวะเนี่ย ช่างมันนะ นี่เราก็ยังอยู่ข้างหน้าแลบแล้วนะ แต่เราจะต้องไปเอาถังไม้ ฮัลโหลถังไม้ นี่นะ เหยียบ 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 อู้ โอ้ โอ้โห เด็กดอง เด็กดอง เด็กดองเฮ้ย โอ้ my god เด็กดองฮะ อืออุ๊ อะไร อ๋อ ใช่ลูกกระตา ลูกกระตา ผมจำห้องที่ผมโดนเด็กด็อกไงนั่นน่ะ แก เออ ที่ผมต้องรีบกดตัว Z น่ะ นั่นน่ะ เพราะเราได้ยินเสียงแบบ เสียงเด็กร้องไห้ใช่ไหม นั่นแหละ เป็นลูกกระตาของเธอเองอะ พอนะพอแม่ง อ้าว อ้าว อีมาไลมาเลย มาเรีย มาเรีย คุณผู้หญิง เอ้ย คุณหนู อะไร but I ใช่ ไม่ ค่ะ ฉันสบายดี ฉัน ฉันลืมไปว่าเบรบรีเบรบรขอโทษนะครับ โง่ภาษาอังกฤษ เอาล่ะ <coughs> แล้วพ่อฉันอยู่ไหน พ่อฉันอยู่ไหน ฉันจะต้องไปช่วยด็อกเตอร์ เอาสังขารมึงก่อนเถอะ อุ๊ฟ <laughs> เอ้ย ตอน มึงไปช่วยเขาตอนนี้ไม่ได้หรอก แต่ ไม่ต้องแต่ มาเรีย เกิดอะไรขึ้นกับพ่อ อ่ะ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ อะไร ถูกเข้าไปข้างใน โดยเธอคนนั้น ฮะ เธอคนนั้น หมายถึงแม่ฉันเหรอ เธอหมายความว่าไง มาเรีย เอามึงสลบไปเลย มาเรีย ไม่บอกกูสักคำหนึ่ง ไม่ ไม่บอกเลย อ๋อ ห้องนั้น คุณอีกแล้ว ใช่ ฉันอีกแล้วสิ เซบาสเตียน ฮิตแมน อืม ไม่รู้อะ นี่มึงจะเอาชีวิตพ่อให้ได้ใช่ไหม แต่มาเรียเห็น อะไรที่มาเรียเห็น ไอ้ทุย อะไรที่มาเรียเห็นกันนะ อะไร อืม คันจมูก อืม ไม่รู้นะ ให้ฟังเพลงไปด้วยแล้วกัน จะได้สบายหู อืม You only a beast อืม You เอาเข้าไปเฉย อ่ะ ให้ฟังเพลงจบละ เดี๋ยว เดี๋ยวเราโดของมาเรียก่อน โดของมาเรีย โดโดโดดิโดโดดิโด นี่เรามีกุญแจฮะ รูมคีย์ กุญแจห้อง นี่คือ ถังไม้ที่เต็มไปด้วยเลือด ที่เห็นเห็นกันอยู่ในศพทั้งนั้นฮะ โอ้ โอ้โห แม่โจ้ อะไรล่ะเนี่ย แม่โจ้ คุณพ่อ คุณพ่อ อุ้ย โอ้ แม่โจ้มาเลย คุณแม่ โอ้โห คุณแม่ ผมให้มาแล้วแบบ รัศมีแบบ ชัดเลยค่ะ คุณแท็กค่ะ ผมต้องรีบทำคลิปนี้ให้เสร็จด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้ อ้าว พ่อกูลากพ่อกูไปเลย พรุ่งนี้ผมไป เอ่อ ตรวจผลการเรียนอีก เซ็งว่ะ เฮ้ย อยากจะแคสเกมต่อ เดี๋ยว นางวิไลวันเลยนะครับ นางวิไลวันเลยนะครับ น- นาง เออ เขาเรียกว่าอะไร แม่ คุยกับแม่แป๊บนึง แม่วิไลวันนี่ใครนะ คนช่างร้องไห้ใช่ไหม นาง ผู้หญิงที่ชอบร้องไห้หนังไทยเก่าๆ เออ เออ วิไลวันนะ <laughs> No way นั่นมันแม่จริงๆเหรอ ไม่นะ ไม่มีทาง นั่นแม่จริงๆเหรอ <coughs> เว โอ้มีโอ อย่า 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 อย่าพูดมาก เออ ใช่แล้วครับ เมื่อภาคที่แล้วอ่ะ ผมขอโทษนะครับ ผมพูดสโนว์บอลอะฮะ จำสโนว์บอลได้ไหม กระต่ายสีขาว ผมพูดสโนว์เบล ขอโทษทีจริงๆ ใช่ใช่มาก แล้วก็ ไอตอนที่แบบเล่นมุก เอ่อ ดิสึอยู่ข้างหลังอ่ะ ผมพูดผิดอีกแล้วฮะ พูดว่า เมื่อกี้ฉันรู้สึกเหมือน มีโออยู่ข้างหลัง จริงๆแล้วจะพูดลิสึอะฮะ แหม วันนี้เราไม่ได้กินแบน อ้าว โอ้โห จูมาจากไหนเนี่ย เซบาสเตียน ไอออก อืม อืม เอาซิงแล้ว ฟาเธอร์เดท อะไรพ่อกูตายอะไร อืม เฮ้ย หน้าหัวนี่หน้าตบเกรียนมากเลย จะเปิดช้าๆนะฮะ Because mom แต่แม่ฉัน แต่ แต่ว่าแม่ฉันรักพ่อนะ แต่พ่อของฉันก็รักแม่ด้วย อืม โอ้ย จะเจรจากันอีกนานมะ Maybe mom this Maria อืม อ้าว อุ้ยเดี๋ยวดิ จะไปหยิบคุณไอเทมกุญแจก่อน โห อายะ เธอจะไปก็ไปเลยวะเฮ้ย ไปหยิบ อุ้ย อะไร อะไรมึง แม่ปิดพัดลมไหม อะไรมึง อะไรมึง นอน move in ขยับไม่ได้ นี่หลับอยู่ ขี้เกียจว่ะ ออกมาได้ละ ขี้เกียจเหรอ ทุบตู้แตก โหดนะเว้ย จุกก็ลากพ่อไปเลยแม่ อุ้ย ผีหัวขาด ร่างกายฉันอยู่ไหน ฉันต้องการร่างกาย นี่แน่ นี่แน่ใช่มุ้ย ไอเนี่ย ร่างกายมัน จำได้ อย่ามา นั่นไง ร่างหล่นมาแล้ว อุ้ย แม่ แม่ แม่โจ จะมาก็ไม่มาจะตกใจหมด ทางนี้เว้ย ทางนี้หัวเองอะ ตามกูมาหากะโหลก อ่า ตาม เอากะโหลกไปเลย <coughs> ใส่หัวก็เบี้ยวอีก โอ้ แตง ขอบคุณคุณหนู ไม่เป็นไรอ่ะ ชอบช่วยเหลือคน เย่ ไอเทมคีย์ ไอเทมคีย์ฮะ อุ้ย อุ้ยแม่โจ้ตกใจหมด อ๋อ ไอหมอนี่ ครับ เรื่อง is bad มันดูไม่ดีเลยฟะ นี่ปินก็ได้ ฉันจะเดินเดินไปตามระเบียง โอ้ ให้ทอง หืม อะไร อ้าว โอ้ Where do you get sheep brown? What do you get sheep brown? Sheep brown? Sub brown? Sub brown? ว่าไงไอ้น้อง อ้าว ซับบราวสองตัว อู้แม่โจ เฮ้ย อู้ It's light on from kidding ไม่ต้องสนใจตรงมุมนี้เท่าไหร่ น่าจะเป็นหนังสือนะ อ๋อ โอ้ นี่ ได้มาแล้ว บันไดต่อ เออ เรายังไม่เคยให้ท่านผู้ชมไปห้องนี้กันเลยสินะ เดี๋ยวผมจะพาไปแล้วกัน นี่ ครับ เซียนอย่างรวดเร็ว ฟาร์มเซียน ไป อยากจะก็ไปจับให้ได้เด้ โอ้แม่เจ้า ตกใจหมด ตกใจเลยแม่จ้วง แป๊บหนึ่งดิ โห เดี๋ยวก่อนได้ไหม คนกำลังจะไปหยิบเลื่อยไฟฟ้าบึนๆ โห เออ ไอหล่อไปไหนแล้วเนี่ย ดีโอ ดีโอ ไปไหน เย่ ไอ นี่แน่ ไอเนี้ยเรายังไม่เคยนี่ใช่ไหม นี่ พี่หมากบอกกิ่งหน่อย ฉัน ไอ้นี่หน่อย ฉันแคสเกมอยู่ ครับกิ่งอะ เกมเมอร์ตัวน้อยที่ไม่ใช่เกมเมอร์ นี่ พัก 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 นี่แน่ ได้มาแล้ว เราจะเป็นเจสันวอร์ฮีสนะ กึบ ฮะ ที่นี่มัน มินิซอฟ นี่คือเลื่อยไฟฟ้า นี่คือวิธีเปิดปุ่มเลื่อยไฟฟ้านะคะ กด C นะฮะ แล้วก็หรือ Shift ก็ได้ หรือจะเป็น Z Enter Shift ก็ได้ เนี่ย Enter ฉันจำได้ครั้งหนึ่งว่า ฉันเคยเอามาเล่น อ่า ภาพสีเซเปีย ตืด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 
อืมเล่นเล่นไฟฟ้าให้นะ
เล่นเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยนะ ผมนี่ไม่เห็นโดนพ่อ อายะ อืม เดี๋ยวพ่อตีก้นลาย อายะ ลูกทำอะไร ลูกทำอะไรอยู่น่ะ ลูกกำลัง ทำอะไรอยู่นะ ลูกเล่นนะไม่ได้นะ ไม่ขอโทษค่ะ มันไม่ใช่ของเล่นนะลูก มันอันตรายมากเลยนะ <coughs> อะไร ไปเจอมาจากไหนเนี่ยนะ อย่าเล่นมันอีก เออ ไอ้ได้จริงเลย อย่า อย่าให้พ่อเห็นลูกเล่นมันอีกเด็ดขาดนะ ขอ ขอโทษค่ะคุณพ่อ ดีนะที่
ที่ไม่บาดเจ็บ
ไม่ ฉันกลัวว่า ฉันกังวล เหมือนกับ ก็พูดว่า ฉัน
ฉันกังวลว่าลูกจะบาดเจ็บ
เออ ฉันนึกว่าเธอจะบาดเจ็บซะละ อืม เอ็งเนี่ยไม่น่าเลยจริงๆ จะพูดกี่ครั้งก็ไม่น่า เธอโอเคนะ ลูกโอเคนะอายะ ขอโทษ ขอโทษครับพ่อ วิไลวันมาอีกครับ วิไลวันอวอร์ดเนี่ย C อะไรเนี่ย D อะไรวะ ไม่รู้อ่ะ พ่อเคยสอนหนูยังไง แต่ตอนนี้หนูต้องทำแล้วอ่ะ นี่เชฟบราวน์ Hello เชฟบราวน์
ลองของใหม่หน่อย
กด C เชฟบราวน์
ลองของใหม่
เชฟบราวน์นี่พัง เจสันวอร์ฮิสนะฮะ นี่
น่ากลัวว่ะอายะ
สิงหาต้องสับ ดีนะ
นี่เดือนอะไร
ฮะ
นี่อะไรนี่ นี่มีนาแล้วคุณ
มีนาต้องฟันฮะ นี่ค่ะ เราก็จะไป อ๋อ โอ้ยสะดุดโอ้ยมันมาอีกแล้ว
อะไรวะสะดุดแล้ว
มันมาอีกแล้วแม่มัน มาอีกแล้ว โอ้ โอ้ย ลากกูเหมือนลากซุงเลย โห เราจะต้องกดแซดนะฮะ อืมมาทีเลย แลบชิน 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 ผมไม่พกไฟแช็ก แต่ผมพกหมวกแก๊ป แลบชิน แลบชิน แลบ อืม มันไม่ทันใจกูเลย สองนิ้วเลย สองนิ้ว นี่ นี่ กูรอดแล้ว กูรอดแล้ว ได้ยินเสียงด้วยเหรอ เปิดตั้งสุดคีย์เลย เราได้ ตอนนั้นเราได้ ขี้มา
ทีครับ
เออ ใช่ เราได้คีย์มา ได้ อุ้ย แม่โจ ตกใจหมด อืม มันจะให้กูดูห้องอีมาเรียเนี่ย อ๋อ ใช่ นี่ เราได้คุณใจมาเรียมานี่หว่า
นี่ห้องมาเนี่ยแล้วเนี่ย
เออ นั่นเราจะย้อนความสู่มาเรียแล้วฮะ
ห้องหน้าห้องที่
ชอบคนชื่อมาเรีย แต่ไม่ ไม่ชอบหน้าแบบนั้นเลยวะ From the diary
จะไป ละละลาบละล้วง
เราใช่ เราจะไปละลาบละล้วง
ไม่ง่ายจะเสือก
เราจะไปละลาบละล้วงอีมาเรียกัน มาเรียไดอารี่
ไม่ง่ายจะเสือก
เราจะอ่านมันฮะ นี่เนี่ย กดเลย เรื่องเสือกนี้เราถนัดจัง <laughs> ด็อกเตอร์ วันหนึ่งด็อกเตอร์ไปเจอฉัน ขณะที่เขากำลังติดภารกิจ
เอ้า
ฉันจะไม่ลืมวันนั้นเลย โอ
เอาจริงเหรอ้ไหนดูดิ
ยโคตร โคตรวลีมาเรีย มาเรียอวอร์ดนะฮะ นี่ แซสเวอรีน
วิไลวันเฮ้ยอะไร
มาเรียเป็นขอทานนะ
โอ้น่าสงสารจัง
ได้โปรด อาหาร อยากได้อาหาร อาหาร โคตรน่าสงสารอ่ะ
เออ
เนี่ยคือเบื้องหลังของมาเรีย ทำให้ผมกดมันไม่ลงเนี่ย
โอชินครับ
โอชิน โอชิน ใครก็ได้ อาหารขอใครก็ได้ช่วยด้วย หิวข้าว ฮะ อะไรเนี่ย homeless ไอพวก homeless อดัมอดัม ขอทานเหรอ เออ อืม ถ้า เธออาจจะมาช่วยฉันภายในบ้านได้ subject เนี่ยอะไรวะ จำไม่ได้แล้ว subject
มันเกี่ยว
เรียนมานี่ไม่
ภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอครับ subject เนี่ย
เออ
เดี๋ยว subject หมายถึง อะไรก็ไม่รู้สิเดี๋ยว
โอ้ยเรียนมาไม่เคยจำเลย
subject ไม่ต้องไปถามยายนะครับคุณ
โหจะไปถามยายอีกเหรอ พี่ไซโต้ ครับวันนี้ผมก็ได้ไปทำความรู้จักกับคนหลายคน ปะ
Subject กรรม กรรม
เออเป็นกรรมอะไรของหล่อนนะ
Object กรรม ประธานประธาน
เป็นประธานอะไรจะบ้าเหรอ
ประธานบ้าอะไรอ่ะขอทานหรือเปล่า
เอออ่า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 ขอทาง
<laughs> ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
มากับฉันที่บ้านฉันสิ มึงจะเอาไปยาละไนกะ
โอ้
ขอล้อเล่นนะ
ไม่แบบชีวิตแต่ละคนนี่แม่งเศร้ามาก
โอ้เนี่ยคือทำให้เออด็อกเตอร์สงสารแน่เลย
เออ
เออมันเลยเอามาเรียมา
อืม
กินข้าว
ชีวิตคนเรานะ
ไม่ต้องมาวลีแถวนี้เลยไอ้ไซโต้ไปเลยนะฮะ
ไม่นะครับผมว่ามาเรียเป็นคนน่าสงสาร
คิดว่าไมค์กูจะบันทึกเสียงมึงเหรอครับ
ก็ผมคิดว่ามาเรียนี่เป็นคนที่น่าสงสารครับ
ครับมันจะฟันไอ้หล่อผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันยังเด็กอยู่เลยนี่
ก็เด็กเลยสิครับพากผู้เยาว์
คุกคุกคุก
คุกครับคุก
ได้ยินคุกมาแต่ไกล
ไอ้นี่นี่ลูกมึงยังไม่เกิดเลยมึงเนี่ย
<laughs>
อายะยังไม่เกิดอ่ะ ฉันจะไปบอกคนในครอบครัวของเธอ ครอบครัวเธอไม่มีครอบครัว
เอ้าเมื่อก่อนสวยดีนี่
มึงทาปากซะ แดงใจ
ต้องสวยต้องสวย
I have a
น่าสงสารค่ะแซดเวอร์ลี
ครอบครัวเธอไม่มีนะฮะ ถึงได้มาเป็น homeless ไง <coughs>
อะไรอ่ะ
ไอผีเมื่อกี้นี่ไงหัวเขียวอ่ะ แล้วดูเธอนะ ดูเธอนะ ดูเธอให้ดีนะมะไอห้องเนี้ยเราจะต้องมาเจอกันแน่นอนอะ ไอ้ wonderful
คุณพูดชื่อจริงผมไปเนี่ยนะ
เขาพูด ทำไมอ่ะ ฉันยังพูดแอบพูดชื่อกิ่งไปเลย
ไม่เป็นไรครับช่างแม่งเถอะ
อืม
ชีวิตมาเนี่ยแม่ง
เดี๋ยวจบมาเรียแล้วปุ๊บเราบันทึกไอ้นี่เลย บันทึกวิดีโอไปเลย เพราะว่าวิดีโอเนี่ย ถ้านานไปจะเอาลง Movie Maker ไม่ได้ไอ้กากเอ้ย นี่เธอนางเอกมาก ฉีกเสื้อตัวเองหมดเลยไปรักษาไอ้หมอเนี่ยคนเดียว
นี่มันเด็กไม่ใช่เหรอครับคุณ
อืม
ไม่ต้องทำเสียงซาว อาร์ โอ โอ นี้ด้วย
ก็นั่นน่ะครับ
ช่างเถอะ
โคตรนางเอก
บางทีคนเรามันก็ต้องมีด้านดีบ้างครับ
โคตรนางเอกอ่ะ
ไม่แย่ทั้งหมด
ดีไม่ถอดกกน อ่า เห็นแวว คุณหมอเห็นแววครับ ไปเป็นพยาบาลแต่เด็ก เธอรักษาเขาเหรอ ใช่ อ่าฮานี่ เธอจะเป็นผู้ช่วยใช่ไหมล่ะ Please I ได้โปรดฉัน รู้สึกว่า อืม เธอชื่ออะไร อ่า อ่า อืม ฉัน ฉันชื่อ มาลาย เอ้ย มาเรียนะฮะ
มาเรียน
นี่เหรอ อืม เป็นชื่อที่ไพเราะดีมั้ง กูไม่รู้ กูตามไม่เป็น มาเรีย เธอจะมาเป็นผู้ช่วยฉันไหมล่ะ โอ้ ฉัน I wish ฉันทำใจขังเธอไม่ได้อ่ะ ฉัน
ทำไม่ได้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ แต่รู้ว่า please stay with me นี่มากับฉัน ได้โปรดมากับฉัน Why Why you อะไรจะ อืม ได้ช่วยเหลือชีวิตคน Yes
ก็หมายถึงว่าจะช่วย
จะให้ช่วยเป็นผู้ช่วยไง แต่สุดท้ายแล้วมาเรียก็ช่วยอะไร ช่วยฆ่า ฉันมีความสุขมาก ฉันมีความสุขที่เขาช่วยฉันไว้ ฉันเคยเหงา แต่ตอนนี้ อะไร make me แต่ แต่เขาสร้าง แต่สร้างฉันอะไร คุณทำให้ฉันรัก คุณรักฉัน
As long as I
Needed คำว่า need จะหมายถึงพวก need เปล่าวะ
ช่างมันเถอะครับเอาเป็นว่าตอนนี้กำลังบรรยายถึงเรื่องมาก่อนสมัยก่อน
อือ อือรู้แล้ว
ก็คือชอบเขาตั้งแต่ทำไมคุณถึงได้รับการช่วยเหลือ
ใช่ พ่อเราเป็นคนใจดี I love you doctor
โอ้
อายะ เดี๋ยวอันนี้ตกจากมือฮะ แบบนางเอก
รู้จริงเหรอ
อืม บ้าเหรอ ฉันพูดเล่น
หมอว่า ผมก็ไม่ไม่ทำใจรังเกียจมันไม่ได้นะมาเรียเนี่ยเพราะว่า
เราต้องหนีไปพร้อมมันนะตอนสุดท้าย
แล้วคุณจะบอกทำไมอ่ะ
เออกู <laughs> ใช่ฮะแต่เราจะไม่บอกว่าเธอจะตายไม่ตายกัน
เพราะว่า
อุ้ย
อนาคตเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
มาเรีย รักพ่อฉันจริงๆเนี่ย
โอ้แต่ก็น่าสงสารจริงๆเลยวะ ในเรื่องนี้มีคนน่าสงสารอยู่สามคน
โอ้ยเดี๋ยว save ก่อน save ก่อน เราได้
มีอายะมาเรียแล้วก็แม่ของเธอ ด็อกเตอร์นี่เป็นคนดี
เอาไปละ ด็อกเตอร์นี่ฮาเลมฮะเอาไปเอารางวัลไปเลยฮะไอ มาโคโตะ award มามาโคโตะสคูเดย์ award
มือขวาฮาเลม รู้จักไหมครับ
ไม่รู้ครับมือขวาฮาเลมอะไรคุณเนี่ย
ไม่เคยดูนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่แม่โจแม่โจแม่โจ นี่ อย่าให้กูเผาบ้าง อย่าให้กูเผานะ
ไม่เคยดู เด็กโชกันเหรอครับไอ้พระเอกแหละ มันมีนามว่า แบบว่านามสมมตินะ
อะไรพระเอกใน Index Shogun มือขวาฮาเลมโอ้ โอ้ยเซฟบ้าวอ้าวเปิดไอเทม ฟันเสีย ฟันเสียเราจะต้องฟันกล่องตลอดนะเพราะว่ากล่องเนี่ยมันอาจจะหา หาไอเทมให้พวกเราได้ ให้ช่องวะดิให้ช่องฟันกล่องฟันกล่องฟันกล่องอุ้ยชอบทำลายจริงๆเลยกูชอบจริงๆ โปรดนัก อุ้ยเดี๋ยวฟันกาเนี่ยเก็บก่อน เนี่ยคืออาวุธคู่ใจของฉัน ครับแล้วเราก็ขอหยุด part เอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าฮะ อ่า แล้ว part สี่จะมีอะไรติดตามได้เลยครับเออผมคงจะไม่ได้ cast ประมาณ สองสาม วันนะ เออเพราะฉะนั้นรอไปก่อน ครับมาตาเนโตะ SHIN LIVE SNIPER สวัสดีครับแล้วติดตามรายการชินไลฟ์ของเราด้วยนะฮะ เอฟ เก้า อยู่ไหนวะโอเคบ๊ายบาย